เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว
แม่ครับ
ครับ
จักโมงครับเนี่ย
กับประมาณ หกโมงครึ่งนี่ล่ะ กำลังเตรียมตัวเตรียมแต่งห่อข้าวไปฝากบรรพบุรุษฝากผู้คนล่วงลับไปแล้วก็มีป่า มี เฮาเฮ็ดสากเฮ็ดสากนี่หมายความว่า สากเนี่ยไปฝากเพิ่นแล้วให้เพิ่นยัดให้ยามวันกลางเว็นให้ไอ้เจตไปยาย ไปยายนำพระเจ้าไป บรรพบุรุษเฮาจังสิได้กินได้อยากเพราะว่าบรรพบุรุษมาเฮานี่ ซุ่มเพิ่นล่วงลับไปแล้วตายไปแล้วนั่นนะ
ครับ
เพิ่นก็มื้อนี้ตามโบราณว่าการเพิ่นบอกมาว่าเนาะว่ายมพบาลเพิ่นปล่อยมาแต่บุญประดับดินพุ่นละ มายามลูกยามเต้ายามลูกยามหลาน มา หาว่ามาขอส่วนบุญกุศลมันเพื่อสิล่วงลับไปแล้วเฮาทำบุญทำทานไปแล้ว จิตวิญญาณมันก็มีเพิ่นว่ามีสามสิบสองดวงซุ่มหนึ่งก็เป็นเกิดแล้วเกิดตั้งแต่ใจขาดพุ่นละ ซุ่มก่อนสิใจขาดนี่ จิตเฮาคิดถึงหยังเฮาก็ได้ไปเกิดนั่นสมมุติว่าคิดถึงหมาคิดถึงหมูถึงหมาก็ได้ไปเกิดเป็นลูกหมูลูกหมาไปจังซี่นะคำโบราณเพิ่นว่าคำพระเพิ่นว่า
ครับ
จิตเฮาสูงเฮาก็เกิดเป็น สิ่งที่ดีสิ่งเป็นพรหมเป็นเทวดา ฉันสิจิตประเสริฐคักๆรักษาศีลหาได้ค่ะก็คือได้เกิดเป็นมนุษย์ มนุษย์นี่ประเสริฐที่สุด มนุษย์นี่ กับประเสริฐคนละอย่างกับเทวดา มนุษย์นี่มันมีโอกาสกว่าเทวดา เทวดามนุษย์เฮาเลยยังเนี่ยทำสร้างน้ำทำบุญเทวดานี่เขาเจ้า คันได้กินแต่บุญเก่าแล้วคันเบิดบุญเก่าหาลางเทื่อก็ได้รับกรรมใหม่ก็ไปตกนรกคือกันเพิ่นว่า
ครับเอาที่นี่ปลาปลาหยังครับนี่
ตามที่ฟังเทศมา ปลาดุกเด้นี่
ปลาดุกเราจะมาใส่ใส่หยังครับ
เอาเอามาใส่ห่อข้าวใหญ่นี่
ห่อข้าวใหญ่
ค่ะ
ห่อข้าวใหญ่กับห่อข้าวน้อยนี่จะเป็นจั่งใดแม่
ห่อข้าวใหญ่กับห่อข้าวน้อยนี่คนละอย่างห่อข้าวน้อยนี่คือห่อข้าวฝากบรรพบุรุษ เฮานี่แกงแกงไปไปฝากบรรพบุรุษเนี่ยห่อข้าวน้อยเด้นี่
ครับครับ
ห่อข้าวน้อยมีมีแต่ข้าวเด้นี่
ใส่ใส่ อ๋อห่อข้าวน้อยนี่มีแต่ข้าวบ่แม่
บ่อันอันนี้อยู่ในนี่มีแต่ข้าว
อืม
อันนี้ เฮาก็สิแต่งกลับไปอีกต่างหากเฮาอีกไปเขยตอนพระเพิ่นเว้นให้แล้วเพิ่นเว้นให้แล้วเฮาก็ไปเขยเฮาไปเขยเฮาอุทิศ ให้ว่าห่อข้าวหยาดน้ำมันเถาะห่อข้าวน้อยนี่
ครับ ห่อข้าวน้อยเป็นห่อข้าวหยาดน้ำ
ครับผม
อ๋อตอนที่อั่น จะได้เอาอั่น เทียนปักนั่นบ่แม่
แม่นแม่นนั่นล่ะห่อข้าวหยาดน้ำเขาจะเอิ้นห่อข้าวหยาดน้ำ
แล้วแล้วห่อข้าวใหญ่เป็นห่อข้าว
ห่อข้าวใหญ่นี่เฮาคือจังตอนเพิ่นเพลเฮาไปถวายเพล เฮาไปถวายเฮาก็สิเคยออกจาก อันนี้แล้วเฮาก็ตามประเพณีบ้านไผบ้านมันเนาะ
ครับ
เอาบ้านตามประเพณีบ้านทางนี้เฮาก็ไปเคยเคยร่วมกันร่วมกันหลายๆผู้ใดมีข้าวต้มขนมก็ไปเคยร่วมกันเอาไปไล่ร่วมกันไว้มีข้าวตอกดอก ข้าวตอกข้าวข้าวตอกนี่ หมายความว่าเขาเฮาเขาเขาเปลือกเฮานี่ไปขัว
ข้าวตอกแตก
แม่นเอิ้นว่าข้าวตอก
ถ้าทุกมื้อนี้เด็กน้อยก็จะว่าป๊อปคอร์นเอาอันนั้น
เขาไอ้เขาไสยศาสตร์
ข้าวโพดคั่ว อ๋อ
โอ้เขาไสยศาสตร์เขาไสยศาสตร์นี่ล่ะแม่ก็เอิ้นบ่ถูก
ครับ
นี่ล่ะเอาไปใส่ เดี๋ยวเฮ็ดแต่ยามมื้อเช้า ตื่นผู้ใดเขาเจ้าห่อข้าวต้มข้าวต้มข้าวตอกข้าวดอกอันนี้หยังล่ะเอาไปยายตอนตีสี่ตีห้า ตอนตีสามตีสี่พุ่นล่ะ
บุญข้าวประดับดินผ่านมาแล้ว
บุญข้าวประดับดินผ่านมาแล้ว
ครับ
บาดนี้ยามมื้อเช้า
จักจักศีลแม่จักศีลเป็นเดือนไป
สิบห้ามื้อบุญข้าวประดับดินนี่คือเดือนเก้าดับ
ครับ
มื้อแฮมสิบห้าค่ำ มื้อแฮมสิบสี่ค่ำเพราะว่าดับเดือนเก้าคือ คันเดือนเดือนขี้จังซี่คือดับเดือนวันที่วันสิบสี่ค่ำแฮมสิบสี่ค่ำเดือนเก้าดับมือสิบสี่ค่ำเดือนเจ็ดก็ดับมือสิบสี่ค่ำคันเดือนขี้ดับมือสิบสี่คันเดือนคู่คือดับมือสิบห้า
อืม
นั่นล่ะบานนี้ก็หลังบุญข้าวประดับดินได้สิบห้ามื้อมื้อนี้วันเพ็ญ สิบ เดือนสิบ มื้อสิบห้าค่ำเดือนสิบ ออกไม่สิบห้าค่ำคือขึ้นน่ะขึ้นสิบห้าค่ำนั่นล่ะ เดือนสิบ
อืม
คือบุญเขา สาก บุญ ท่านเก็ดท่านกินเขาจะเอื้นบุญอย่างล่ะ
วันศาสตร์จีนครับ
วันศาสตร์จีนนี่อย่างไรแท้กับศาสตร์จีน
มันก็มันก็เป็นตาเหลือเชื่อเนาะที่มื้ออันนี้มันมาตรงกันเนาะเนาะแม่เนาะ
อืมมาตรงกัน บุญซุ่มนี่บ่ได้บ่ได้กล่าว
บ่ได้แบ่งศาสนาบ่ได้แบ่ง
บ่ได้อันนี้
อั่น
เออมี
ชนชาติ
อัน นี่ให้พระบรรพบุรุษหมด
แม่น แฮ่ง แฮ่งได้รู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงของบรรพบุรุษที่แท้จริงเนาะแม่เนาะ
เอ อสิได้กินคันผู้ใดบ่มาเขาเจ้าก็ยังเด้หมอลำหมอลำอยู่เด้คันฮู้จักจังซี่สิขายแม่มันหมดไปทำบุญทำทานหมอลำบันหมอลำว่า
ว่าอั่นบุญข้าวสากลูกบ่มาอั่น
เออลูกบ่มาลูกก็ค้ากินเหล้าเมายาอยู่เด้
อืม
นั่นล่ะ
เพิ่นจะปล่อยดวงวิญญาณมาตั้งแต่บุญข้าวประดับดินบ่แม่
เออปล่อยมาแต่บุญเขาประดับดินพุ่นล่ะ อันนี้ไว้กังเว้นเด้นี่
ห่อปลาบ่ครับ
อันโตของหันอันไว้มื้อยามมื้อเช้าข้าวปาน อันนี้ไว้กังเว้นนี่ มาหำใส่บาตรนี่ อันนี้แม่
อิหยังเกาะแม่
อีนางอ้อถามกินแต่บองปลาแดกนำเขาแท้ซั่นดอกเอาไปกินก็น่าปีนี้ซั่นดอก ไปนอนวัดไปรักษาศีล
เอาหยังไปแหน่ครับนี่
หามันได้
เอาหยังไปแหน่ครับ
เตรียมภาระเฮาเครื่องเฮาก็ไปนอนนี่ล่ะมุ้งหมอนโอ้บ่มีหมอนมีแต่มุ้งกับสาบ เงินนี่เก้ามีเก้าหนึ่งนี่ เอาไปไอ้ทาน ทานมันเพิ่น เพิ่นกระเป๋าบักใหญ่เลยแย่นี่ นะ คนน่ะสากครับ
ป๊าดในกะตามีหยังแหน่ครับนี่ป๊าดของมาหลายแท้คนผู้เดียว สิไปจั่งใดน้อนี่
ให้ลูกชายไปส่ง ให้ไอ้เกดไปส่ง เอาบ๊ายบายไปนอนวัดกันเด้อเอาเฮือนเจ้าซ่านก็ได้เอาบุญนั่งกันเด้อ คุณแม่